เอาเรื่องนี้ก่อนใกล้ตัวมากเลย ตำรวจสอบสวนกลางที่เขาทำหน้าที่หลายอย่าง พอจะมีเวลาจากการดำเนินการกับพระนอกรีต ก็มาทลายโรงงาน พวกปลอมทั้งหลายก็คือซีอิ๊วปลอมซอสปลอมกาแฟปลอม กรอกมือสุดแสนจะสกปรกเลยน้อง
เอาไปขายอยู่ตามตลาดค้าส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
จับผู้ต้องหาคนหนึ่งชื่อนางสาวณัฐกาอายุ35 ปี อีกคนหนึ่งนางวันอายุ55 ปีสัญชาติลาว พร้อมด้วยของกลาง ซีอิ๊วปลอม ซอสปรุงรสฝาเขียวปลอม ลังซีอิ๊วเปล่าขวดซีอิ๊วเปล่าปลอมฝาขวดซีอิ๊วปลอม จำนวนนี้ใช้เยอะเลยน้อง เต็มไปหมดเลย แล้วมีอะไรเนี่ย
มีผงชูรสปลอมมีผงกาแฟสำเร็จรูปปลอมมีครีมเทียมปลอม
ฮะ ผงกาแฟสำเร็จรูปปลอมด้วยเหรอครีมเทียมผสมกาแฟปลอม อะไรเนี่ย โอ้โห ดูวิธีการผลิตท่านผู้ชมฮะ มันเป็นห้องเช่าในพื้นที่ประเวศ ใช่ไหม ตำรวจสืบทราบขยายผลมา กระทั่งพบว่ารถกระบะตู้ทึบส่งของเนี่ยออกมาจากจุดนี้ นี่ คือราคามันก็ไม่เท่าไหร่ปลอมมันทำไมนะ น้องเข้าใจไหม โอ้โห นี่กระทบกระเทือนกับการ ใช้ชีวิตของเราพอเดียวนะน้อง ผงชูรสว่าแย่แล้วมันปลอมอีกอะ ฮะ คุณซีอิ๊วเงี้ยใครจะขาดได้ ซอสปรุงรสอย่างเงี้ย
โอ้แล้วเป็นลังๆ
ดูกระบวนการตอนผลิตสิ
คือทำลังแล้วก็ทำ ฉลากปลอมอะค่ะ
ทำมือนี่ เป็นอุตสาหกรรมทำมือน้องไบรท์
ใช่กรอกด้วยมือเนี่ยค่ะ
โอ้โห
ที่เข้าไปตรวจพบเนี่ยซีอิ๊วปลอม643ขวด ซอสปรุงรสฝาเขียวปลอม180ขวด แล้วก็ลังเปล่าอะค่ะ400กว่า200กว่าใบ ขวดปลอมอีก 2,000 กว่าใบฝาปลอมอีกประมาณ 8,000 กว่าฝา สติกเกอร์ติดขวดอีก 2,000 ชิ้น ซองสลากยี่ห้ออีก 3,600 ชิ้น โอ้โห วันวันหนึ่ง เนี่ยค่ะ ขวดเปล่าที่ติดสติกเกอร์ซีอิ๊วแล้วอีก400ขวด แล้วก็เนี่ยผสมเองเลยอะค่ะ ก็คือมีผง ไมโครโซเดียม มีกรดซิตริก มีสีผสม มีกลิ่น ซอส และซีอิ๊วปลอม มีไดร์เป่าผมสำหรับเอาไว้เวลาติดฉลากใช่ไหมคะ เอาไดร์เป่า มีเครื่องชั่ง มีถังต่างๆ พวกถังใส่น้ำซอสเนี่ยค่ะ โอ้ แล้วนอกจากซอสกับซีอิ๊วแล้วมันยังมีพวกผงกาแฟสำเร็จรูปปลอมอ่ะ
ให้ดูเป็นการคั่นเวลา เราจะได้ไม่ต้องกินอะไรเยอะ ระแวงไปหมดแล้วเนี่ย ขายตามตลาดนัดแหง่เลยใช่ไหม เขาบอกที่มาการขายไหม
บอก ตลาดค้าส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
ฮะ
เพราะมันไปเป็นลังไงคะ น่ะแล้วคือมันมีการให้สั่งผ่านทางไลน์ได้ด้วยนะ
ตายแล้ว
เนี่ยขายตามท้องตลาดทั่วประเทศอะค่ะ
อันนี้กระทบกระเทือนก็เห็นใจผู้ผลิตสินค้าเขานะ